สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆแฟนเพจค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง AEY Auto ค่ะ วันนี้เอมาพาทุกท่านมาพบกับฝูงม้าป่านะคะ ม้าป่าใหม่ไฟแรงสูง 2.3 Ecoboost และเป็นตัวพลังแรงนะคะ ตัว 5.0 GT ที่เพิ่งออกมาจากท่าเรือค่ะ ค่ะ นี่เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคันสีบรอนซ์เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าจะมีเป็นตัวชุดแต่งนะคะ Shadow Black นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะสำหรับตัวชุดแต่ง Shadow Black ของ Mustang 5.0 GT ว่ามีตัวไหน อะไรแต่งมาบ้างค่ะ ใครสนใจอยากขี่ม้านะคะ อยากขี่ม้าเชิญทางนี้ค่ะโน่นเลยเอาเลยค่ะ เข้ามาได้เลย สำหรับคันนี้นะคะ สีบรอนซ์นะคะ เป็นสีใหม่ค่ะ แล้วก็คันนี้มีท่านเจ้าของแล้วด้วยนะคะ ค่ะ นี่เลยเป็นชุดแต่ง Shadow Black นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ เดี๋ยวพาชมค่ะว่า ชุดแต่งเนี่ยมันมีอะไรบ้าง และ สำหรับคันนี้มีเจ้าของแล้ว และคันสีส้มเนี่ยค่ะ คันนี้ยังพร้อมส่งมอบเลยนะคะ ท่านใดสนใจอยากจะขับให้แรงให้สุดนะคะ ก็ต้องมาสะดุดที่ Mustang 5.0 GT นี่เลยค่ะ สีส้มนะคะ มีรถพร้อมรับได้เลยค่ะ และตามมาด้วย 2.3 Ecoboost นะคะ สีส้มนะคะ เอ๊ะทำไมสีส้มเยอะจังเลยนะคะ ก็ต้องพูดเลยค่ะว่าสีส้มเนี่ยมันเป็นสีที่ตอนนี้มาแรงนะคะ อินเทรนด์จริงๆค่ะสำหรับสีส้มนะคะ เพื่อนๆใครมาทักทายนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมาชมพร้อมกันนะคะ ตอนที่สไลด์ลงกันค่ะ นี่เลยค่ะหล่อมากมายนะคะ เห็นไหมคะว่าอันนี้เป็นสี silver นะคะ ซึ่งรอเราเอาการไม่เบานะคะ ชอบมากเลยนะคะ ตรงไฟจะมีโลโก้ม้าด้วยนะคะ ตัวชุดแต่งนะคะ Shadow Pack เนี่ยจะตามมาด้วยนะคะหนึ่งเลยเป็นชุดแต่งของตัวเพจไอตัวคำว่า 5.0 เป็นสีดำแล้วก็มีเป็นสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ เป็นสีดำค่ะ และจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเป็นสปอยเลอร์มาด้วยนะคะสปอยเลอร์สีดำเพียงแต่ว่าคันนี้เราเร่งเอาลงเรือมานะคะ ในช่วงระหว่างที่กำลังมีการแพร่กระจายของไวรัสโควิด แล้วก็ทางเมืองนอกเขาจะส่งสปอยเลอร์ตามมาให้ทีหลังนะคะ เดี๋ยวมาติดตั้งเพิ่มให้นะคะ ท่านเจ้าของค่ะ ปกติแล้วชุดแต่งมันจะมีมาครบหมด มีสปอยเลอร์หลังมาด้วยค่ะ และก็หลังคาจะเป็นสีดำนะคะสำหรับตัวชุดแต่งตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ลดลงมาก่อนค่ะแล้วก็นี้เลยค่ะสีส้ม 5.0 เรามีรถพร้อมรับได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะขี่ม้าแบบแรงๆนะคะ อยากแรงเชิญทางนี้ค่ะค่ะ เอาลงได้เลยค่ะ เพื่อนๆใครมาทักทายนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ เรามีให้ดูกันครบเกือบจะทุกสีแล้วนะคะ ยังขาดสีขาวเท่านั้นเองนะคะ ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะสำหรับ Mustang 2020 นะคะ คันนี้เป็นสี Silver ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นเทียบกันหรือยังคะ นี่เลยนะคะ ก็คือถ้าเป็นท่อคู่อย่างนี้ก็จะเป็นจะมี Sport Exhaust นะคะ ก็คือสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ค่ะ มันรอเราไม่เบาเลยนะคะเนี่ย เอ็นดูหน่อยซิแมทเหมือนกันไหม แม็ก 5.0 นะคะ กับ ตัวชุดแต่งนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ คันนี้จะเป็นตัว 5.0 ธรรมดานะคะ GT นะคะ ค่ะ นี่เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็ถ้า 5.0 ก็จะเป็นเบาะ Recaro ค่ะ เบาะสำหรับชุดแต่งนักแข่งนะคะ เวลาขับขี่เนี่ยค่ะ ตัวเบาะจะช่วยกระชับในเรื่องของไม่ให้เราหลุดออกจากเบาะเวลาที่ขับขี่กันแบบอย่างสนุกสนานนะคะสำหรับตัว Mustang 2.3 คันนี้ 5.0 ค่ะ GT นะคะค่ะ แล้วก็ เห็นไหมคะว่าแม็ก ตัวนี้ แต่ถ้าเป็น Shadow Black นะคะแม็กจะเป็นลายนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นแม็กลายเดียวกับตัว 2.3 Ecoboost แต่จะเป็นแม็กสีดำนะคะ ค่ะ เป็นแม็กสีดำค่ะ เอาละค่ะเอาลงมาเลยค่ะ ช่วยกันขับลงมาหน่อยค่ะ และ 2.3 Ecoboost นะคะ เราก็ยังมีรถพร้อมรับได้เลยสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ อย่างที่เคยบอกไปนะคะว่าช่วงนี้ตั้งแต่มีเกิดเรื่องในเรื่องของไวรัสโควิดระบาดกันนะคะทำให้เมืองนอกนะคะมีการปิดประเทศนะคะ และเพิ่งจะได้มีการเปิดประเทศนะคะ เปิดทำการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนนะคะ เมื่อวันจันทร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือเขาจะต้องเคลียร์ในเรื่องของออเดอร์เก่าๆก่อน ท่านใดที่อยากได้รถนะคะ แล้วถ้ามาสั่งใหม่กันนะคะ ตอนนี้รอรถกันโอ้โหเสียงสุดอ่ะแค่สตาร์ทเองนะคะเนี่ย ถ้าจองใหม่รอรถกันทีอาจจะปลายปีนะคะ ไฟมันสวยอะค่ะมาเนี่ยค่ะช่างกล้อง ไฟสวยมาก สีนี้ก็สวยเนาะ สีนี้สวยดีอะ หล่อ นี่เลยค่ะหลังคาเป็นสีดำค่ะ ที่เอ๋บอกเมื่อครู่นี้นะคะว่าตัวชุดแต่งนะคะ ก็จะมาด้วยนะคะ หลังคาดำนะคะ ชุดแต่ง Shadow Pack นะคะแม็กดำนะคะ พร้อมด้วยสติกเกอร์คาดด้านข้างค่ะ สีดำค่ะ และสติกเกอร์หน้าค่ะ ลองดูเห็นไหมคะ สติกเกอร์หน้าคาดดำมานะคะ นี่คือชุดแต่งของเขานะคะ นี่เลยแล้วก็ขอโทษนะคะ ดูกระจังหน้ากันค่ะเอาละค่ะเห็นไหมคะ กระจังหน้าเนี่ยม้าก็จะเป็นม้าสีดำค่ะ ละค่ะลองชมดูนะคะ2คันนี้ นี่คือ 5.0 นะคะ GT และนี่ก็คือ 5.0 GT เช่นกันค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวชุดแต่ง Shadow Black นะคะที่ มันมาแต่งมาจากเมืองนอกนะคะ เท่าที่เราเห็นแล้วเห็นหรือยังคะว่าในเรื่องของความแตกต่างเป็นอย่างไร ท่านใดต้องการแบบ original นะคะ 5.0 GT สีส้มมีรถพร้อมรับได้เลย สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจค่ะ ทักทายนะคะ ใครมาช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะคะ ค่ะเอาละค่ะ ลองชมดูนะคะ หล่อไหมรถของใครเอ่ย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะสำหรับ 2.3 นี่เลยค่ะ มาใหม่กันอยู่ตลอดนะคะ มาที่เรานี่เรามีรถพร้อมรับได้ทันทีค่ะ ถ้า 2.3 Ecoboost นะคะ ก็จะมาด้วยเพจนะคะ ตัวใหม่จะมีด้านข้างเป็น 2.3L นะคะ High Performance นะคะ และแม็กก็จะเป็นแม็กลายใหม่ตัวนี้ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะคะ ที่มาใหม่ และก็ข้อสำคัญนะคะ เรายังมีรถพร้อมเสิร์ฟนะคะ นอกจากสีส้มแล้วนะคะ เรายังมีสีเขียวนะคะ เป็นเขียวใหม่ค่ะ ตัวนี้ เขียวเลมอนนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นสีดำค่ะ และพร้อมด้วยสีเทา โอ้สีเทาเนี่ยไหนๆก็อยู่กับแดดแล้วลองชมหน่อยสิคะเอ๋ว่ามันสวยมากมายนะคะสำหรับสีเทานี่ก็คือเทาใหม่เช่นกัน ลองชมดูค่ะ สวยไหมสวยไหม ก็จะออกแบบว่าขับแบบว่า ในเมื่อมันแรงอยู่แล้วนะคะสำหรับสีดำนะคะ หรือว่าสีเทามันก็จะขับให้แบบว่า ดูดุดุโหดโหดสมกับที่มันเป็นรถ muscle car นะคะรถ muscle car ที่หลายๆคนใฝ่ฝันที่จะมาครอบครองเป็นเจ้าของกันสักคันหนึ่งในชีวิต และตัว 2.3 Ecoboost แรงม้าจะได้อยู่ที่ 330 แรงม้านะคะ ส่วน 5.0 GT แรงม้าจะได้อยู่ที่ 460 แรงม้าค่ะ เป็นไงคะ มีเพื่อนๆทักทายกันเข้ามาไหม ค่ะนะคะก็สนใจยังไงทักมาแล้วก็เรียนนิดนึงค่ะเพื่อนๆคะทุกๆท่านถ้าแบบอาทิตย์นี้นะคะสำหรับวันอาทิตย์นี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 7 นะคะ ก็ต้องขออนุญาตแจ้งด้วยค่ะว่าใครอยากดูรถมาดูก่อนนะคะ เพราะว่าวันอาทิตย์ที่ 7 เนี้ยพอดีการไฟฟ้าเขาจะปิดที่นี่นะคะตั้งแต่เช้าถึงประมาณ 4 โมงเย็นเลย เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องปิดโชว์รูมวันอาทิตย์เดี๋ยววันอาทิตย์ใครมาเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นว่าโชว์รูมปิดเดี๋ยวจะไม่ได้ชมรถนะคะ ถ้าอยากชมมาชมกันตอนนี้ได้เลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ นี่เลย ราคานะคะ สำหรับ 2003 ราคาจะอยู่ที่ 3,850,000 บาท และถ้าเป็น 5.0 นะคะ ก็ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะคะ 499 ค่ะ 4,990,000 บาทนะคะ สนใจยังไงทักกันเข้ามาได้ค่ะเอาละค่ะ ลองแพนชมดูกันนะคะ เห็นไหมคะว่ากระจังหน้าเนี่ยม้ามันจะย้ายไปอยู่ข้างซ้าย พร้อมไฟหลังนะคะนอกจากโลโก้ข้างหน้านะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับตัว 2.3 Ecoboost เนี่ยนอกจากข้างหน้าแล้วก็จะมีตัวด้านท้ายนะคะ ด้านหลังค่ะ ที่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วเอกเคยสอนให้ดูแล้วนะคะ ว่าดูรถปี 18 19 20 ดูกันอย่างไรนะคะ ยังไงก็ลองเข้าไปชมนะคะในไลฟ์นะคะ เราจะมีบอกนะคะสำหรับ 5.0 เบรกนะคะเบรกจะเป็น Brembo นะคะ ซึ่งช่วยชะงักด้วยชะงักสำหรับรถที่มีความเร็วสูงถึง 460 แรงม้าค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆนะถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็สนใจรถทักกันเข้ามาค่ะ อยากขี่ม้าเชิญทางนี้ และถ้าอยากแรงก็ต้องที่ AEY Auto Import ของเรานะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะฝนก็ตก